วันนี้เป็นวันแรกที่มือขลุ่ยได้มาฝึกกับเราแล้วก็ได้มาเข้าวงเนาะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
และท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยปรางที่ส่งเสริมให้วงดนตรีของพวกเรามีคุณภาพและอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ สุดท้ายนี้พวกเราก็ต้องขอกล่าวคำอำลาด้วยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้ค่ะ
วันนี้เปิดคลิปมา5รอบแล้ว <laughs> วันนี้ถ่ายคลิปเยอะมากนะครับเพราะว่าเราไม่มีกิจกรรมการเรียนนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วแหละแต่ว่าลงอาจจะลงคนละวันนะก็ต้องการคลิปไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปิดเทอมไม่มีอะไรทำวันนี้เรามาฉิ่งฉาบทัวร์กันตามปกตินะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับที่เราซ้อมวงดนตรีลูกทุ่งกันนะเพื่อเตรียมรับทัวร์นาเมนต์ใหม่นะครับทัวร์นาเมนต์ใหม่ นะก็สมาชิกก็ครบนะครับนำโดยท่านหัวหน้านะครับวันนี้ นี่ ท่านหัวหน้าท่านอ้อนะครับท่านอ้อหายไปทั้งวันเลยวันนี้ไม่เห็นหน้าเลยครับ
อยู่บนห้องค่ะ
วันนี้เขาถ่ายกันเป็น 4-5 คลิปเลยไม่เห็นอ้อสักคลิปเลย
ครูไม่เรียกหนู
อ๋อครูไม่ชวน น้องออมนะออมก็ไม่เห็นเลยออม นะวันนี้มีช่างมาทำโรงเรียนเราด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับกำลังจัดเตรียมเวทีกันอยู่นะครับ ไม่เกี่ยวกับที่เราซ้อมวงดนตรีนะครับคนละงานกัน พรุ่งนี้โรงเรียนเรามีงาน เปิดบ้านวิชาการนะครับแต่ว่าวงดนตรีลูกทุ่งไม่ได้เล่นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องซ้อมวง เตรียมวงไว้ประกวดนะครับปลายเดือนนี้นะ นี่ครับก็จะมีการจัดซุ้มจัดเต็นท์ต่างๆเยอะแยะนะครับคุณครูก็ยังไม่ได้กลับบ้านกันนะครับตอนนี้ เตรียมสถานที่กัน ส่วนวงดนตรีลูกทุ่งเราซ้อมปกตินะครับ ซ้อมเพื่อประกวดนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่าทำไมเล่นเพลงเดิมๆเล่นเพลงซ้ำๆเราซ้อมประกวดนะครับเราไม่ได้ซ้อมไปออกงาน ออกงานกลางคืนที่ไหนนะครับ ซ้อมประกวดก็ต้องมีแค่เพลงเดิมนี่แหละนะเล่นเล่นให้เก่งนะ ดูสภาพนักร้อง ไม่น่าเป็นนักร้องวงครูอะ
เขาเรียกว่า
อะไร
two in one ค่ะ
อะไรนะ
two in one
เขาเรียกว่า two in one
นักร้องก็เป็นพิธีกรไปด้วย
อ๋อเป็นอีเพิงไปด้วยครับเป็นอีปอบไปด้วยอีกระสือไปด้วยมาด้วย นี่ครับเวลาช่วงเวลาที่ทีมงานเครื่องเป่าเขาพักปากก็จะ มีท่าบริหารปากด้วยนะครับเวลาเมื่อยปาก ท่าเขาเรียกอะไรท่าแก้เมื่อยปากของทีมงานประถมอินดี้เราก็เป็นแบบนี้ครับลองดูหญิง หันไปทางเพื่อนหันไปทางเพื่อนแล้วก็ ไม่ได้ด่าใครนะครับแค่ แก้เมื่อยปากเฉย
ร้องเหมือนปลาอะไรนะปลาทอง
ปลาทองปลาทอง เมื่อกี้เราก็ซ้อมกันมาพักหนึ่งแล้วนะครับซ้อมกันมายกหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็พักปากหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้เป่ากันนานนะครับพักปาก ทีมแซกของเรายัง6 คนเท่าเดิม สหอครับช่วยมาเก็บครูโรงเรียนอื่นคนนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวจะรอแป๊บนึงครับ
มาโวยวายอะไรแถวนี้ครับ
ดึงตรงมีนาพี่
นี่ลูกมาตามแล้วครับ อันนี้ครูเอ็กซ์นะครับครูเอ็กซ์จากโรงเรียนมายังพรวิทยาคมนะครับโรงเรียนใกล้ๆมาช่ว
พี่สูงไปพี่
ยติดป้ายนะครับติดป้าย
ดึงข้างล่างตรงมีนาตรง นาเลยอ่ะ
ก็ถามว่าทำไมครูโรงเรียนเราไม่ทำเองก็พักพวกกันนะครับก็อยากมาช่วยงานนะครับ อยากมาช่วยงานก็มาช่วยกันทำเนาะ นะพรุ่งนี้นะครับงานเปิดบ้านวิชาการโรงเรียนบ้านห้วยปราบนะครับ BHP Open House นะครับ ไปเดี๋ยวไปเอาไม้จ่อให้เนยที เดี๋ยวไปเอาไม้จ่อให้เนยที นี่ครับวันนี้เราได้มือขลุ่ยมาใหม่นะครับ ขลุ่ยมาใหม่ เป็นพี่เนยนะครับ พี่เนยจะจบแล้วอยู่ป.6 แล้ว มาเป่าขลุ่ยแทนพี่พีนะครับเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้เพลงกลิ่นโคลนสาบควายครับ กลิ่นโคลนสาบควายก็เป็นเพลงที่เราใช้ประกวดระดับชาติเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่า ปีนี้เราอาจจะได้เผื่อเราได้เข้ารอบนะครับ เผื่อเราได้เข้ารอบชิงชนะเลิศนะในการประกวดครั้งนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ให้ใช้เพลงซ้ำเดิมเนาะ ถ้าเราเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเราก็จะได้ใช้เพลงชุดใหม่นะครับก็เลยเอาเพลงประกวดชุดของปีที่แล้วมาประกวดนะครับ ก็เป็นเพลงกลิ่นโคลนสาบควายนะ มันต้องใช้ขลุ่ยด้วยนะครับ
เป็นที่ คำนับพับ โดคำ
อะไรของมัน เล่นคีย์บอร์ดดีแล้วลูก เดี๋ยวจะให้พี่เนยเป่าขลุ่ย ครับ
เดี๋ยวหนูขอร้องเพลง
อะไรนะ ทำไมครับ
มือคุย
อะไรนะ ยังไง
มือผสมพันธุ์กับ อ๋อมือเป็นคุยเหรอ เปิดเสียงทันไหมวะ
โอ้ มา ตอนนี้ซ้อมไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เพราะว่า มีเสียงช่างมาติดป้ายด้วยนะครับ ไม่เป็นไรนะเขาก็ต้องเตรียมงานเขาแต่ว่าเราไม่ยอมหยุด ไม่ใช่ตือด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 ือตือตือเตรงเต็งเต็งเต็งลงจังหวะตก ตือดือดือดือตือตือบรรทัดต่อไปก็ลงเต็งเต็งเต็งเตรงเด้งเด้งเด้งเตรงเต็งเตรง กีตาร์เบสมา2 3ไป ตึงเต็งเต็งเตรงเต็งเต็งเต็งเตรงเต็งเตรง เตรงเตรงเต็งเตรงเตรง ไม่ได้ยินเสียงเปียโนคุมคอร์ดเลยเพราะว่า มือเปียโนเข้าไปจับไมค์นะครับเป็นมือไมค์ไปแล้วตอนนี้
ไปฟ้า ไป
ไอคนที่ให้ถือไมค์ไม่ยอมถือเลยโอ
มาจับไหม้
ยนั่งซัดใหญ่เลยน้ำหวานเนี่ย
มาเร็วเร็ว
ว่าแล้วทำไมหัวหยิกกินแต่น้ำหวาน
เร็วเร็ว
เดเดเด
นี่เขาเล่นจบเนี่ยนะ
มาขึ้น intro กินคนสาบควาย ตอนนี้มีมือขลุ่ยแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าขึ้นได้ไหม วันนี้เป็นวันแรกที่มือขลุ่ยได้มาฝึกกับเราแล้วก็ได้มาเข้าวงเนาะ แล้วก็มี เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งเนาะที่มีมือขลุ่ยด้วยนะแก้มแต่ไปดูในช่อง Baby Tip นะครับ เดี๋ยวเอาไปลงช่อง Baby Tip ดีกว่า พอดีมาเล่นเพลง Contemporary กันก็ใช้ขลุ่ยเครื่องดนตรีไทยผสม เปียโนคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็จะให้หญิงมาเป่าแซกด้วย นะเดี๋ยวไปติดตามในช่อง Baby Tip แล้วกันนะครับเป็นเพลงลาวดวงเดือนนะพร้อม 2 3 ไป 1 2 3เน่เน่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ feel ได้ feel ได้เพลงนี้ กวนตีนเหรอครับ ไปที่เพลงเร็ว พี่ไปดูหนูไปด้วย เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวจะต่อไว้สักหน่อย เดี๋ยวมาต่อเพลงเร็วไว้นะครับมาต่อเพลงเร็วไว้อีกหน่อยนึงเพราะว่าเหลือเวลาอีกนิดเดียว เดี๋ยวจะขึ้นต้นเพลงเร็วขึ้น intro เพลงเร็วไว้หน่อยนะพรุ่งนี้จะได้มาซ้อมกันแบบเต็มๆ แล้วต่อไปเราเล่นท่าไหน เราเล่นท่า ต่อไป ปั๊มปาแล้วปั๊มปั๊มปั๊ม งานเข้าครับโอ้โหจำไม่ได้ว่าเพลงมันเล่นว่าอะไร เขียนโน้ตเองแต่งทำนองเองแต่จำไม่ได้ว่าเล่นว่าอะไร เดี๋ยวให้เด็กๆทบทวนกันเองก่อน
อย่าดูหมิ่น ชาวนาเหมือนดังตาสี เอาพื้นนาเป็นที่พำนักพักพิงร่างกาย ชีวิตเอ้ยไม่เคยสบายฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตายไล่ควายไถนาป่าดอน
ส่วนของเราก็เหลืออีกเพลงหนึ่งที่เราต้อง พรุ่งนี้ขอแรงมาช่วยดู ศิลป์ ที่ด้วยนะดนตรี
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
ไม่มี อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
โฆษณา
อะไร
เจ๊
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ทำอะไร
เอาขอหนึ่งมุกไหนๆก็มาแล้ว
ถ้าถามว่าทำไมเองเก่งจังอ่ะมันต้องพยายามไม่ใช่หรอทำอะไรมันจะทำอะไรอะไร
เขาบอกว่าทำไมเองทำได้ไง
อ๋อ
พอครับเราจะไม่รอมุกจากมันแล้วเราจะปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับสำหรับ The Baby Hip สำหรับช่องประถมอินดี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม
เบบี้
เบบี้ไปเป็นของมินดี้ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แพ
โยโย
ลวถ่ายจนตาเหล่แล้ว
โย
โย่
อะไรนะแก้มเกต
แม่มุกเราแก้ม
สมัครเรียนที่ต่างจังหวัด
ไปสมัครเรียนต่างจังหวัดทำไมไม่เรียนที่นี่ไอ้ครูต้องถามว่าไงเนี่ย
ไม่ค่ะบอกว่าเอ้า ไม่แกจะบอกว่าเพื่อนหนูไปเรียนต่างจังหวัดหมดเลยแกพูดอย่างนี้แล้วคุณบอกว่าทำไมอ่ะไปเรียนที่ชลบุรีกันเกือบหมดเลยค่ะ
อ๋อ อ่ะ
อะไรนะอะตองได้สู
ครูคะเพื่อนหนูอ่ะ ส่วนมากจะเป็นป .6 อ่ะจะจบแล้วอ่ะเขาจะไปต่อโรงเรียนที่ต่างจังหวัดหมดเลยค่ะ
ไปต่อโรงเรียนที่ต่างจังหวัดหมดเลยทำไมอ่ะ
ไปต่อที่ชลบุรี
นี่ก็ต้องบอกว่า
ก็สำหรับชลบุรี
หนูก็ไปเหมือนกัน
น่าเกลียดมาเลยนะ
คัด